บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่15เดือนสิงหาคม ในหัวข้อเรื่อง คุณสมบัติของพระเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เนหมีบทที่9ข้อที่1ถึง2และ ข้อ13ถึง21นะครับ พระธรรมเนหมีบทที่9ข้อที่1ถึง2และ ข้อ13ถึง21ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ในวันที่24เดือนนี้ประชาชนอิสราเอลได้ชุมนุมกันถืออดอาหาร และนุ่งห่มผ้ากระสอบ และเอาดินใส่ศีรษะ และคนอิสราเอลได้แยกตนออกจากชนต่างชาติ และยืนสารภาพบาปของตน และสารภาพกรรมชั่วแห่งบรรพบุรุษของเขา พระองค์เสด็จลงมาบนภูเขาซีนายและตรัสกับเขาจากฟ้าสวรรค์และประทานกฎหมายอันชอบและธรรมบัญญัติที่แท้กฎเกณฑ์และพระบัญญัติที่ดีแก่เขา และพระองค์ทรงให้เขาทราบถึงวันสะบาโตบริสุทธิ์ของพระองค์ และทรงตราพระบัญญัติกฎเกณฑ์และธรรมบัญญัติทางโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์ประทานอาหารแก่เขาจากฟ้าสวรรค์แก้ความหิว และทรงนำน้ำออกมาจากศิลาให้เขาแก้กระหาย และพระองค์ทรงสั่งให้เขาเข้าไปยึดแผ่นดิน ซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณว่าจะประทานให้เขานั้น แต่เขาทั้งหลายคือบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลายได้ประพฤติอย่างหยิ่งยโสและแข็งคอของเขาเสียมิได้เชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ เขาทั้งหลายปฏิเสธไม่เชื่อฟังและไม่เอาใจใส่ในการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ทรงประกอบขึ้นท่ามกลางเขา แต่เขาแข็งคอของเขา และได้แต่งตั้งหัวหน้าเพื่อจะกลับไปสู่ความเป็นทาสเขาในอียิปต์ แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพร้อมที่จะทรงให้อภัย มีพระทัยเมตตาและกรุณาทรงพระพิโรธช้าและทรงอุดมด้วยความรักมั่นคง และไม่ได้ทรงละทิ้งเขาทั้งหลายแม้ว่าเขาทั้งหลายได้สร้างรูปโคหล่อไว้สำหรับตัวและกล่าวว่านี่คือพระเจ้าของเรา ผู้ทรงนำเราขึ้นมาจากอียิปต์และได้กระทำการหมิ่นประมาทอย่างใหญ่หลวง ด้วยพระกรุณาซับซ้อนของพระองค์ พระองค์ก็มิได้ทรงละทิ้งเขาในถิ่นทุรกันดาร เสาเมฆซึ่งนำเขาในกลางวันมิได้พรากจากเขาไป หรือเสาเพลิงในกลางคืน ซึ่งให้แสงแก่เขาตามทาง ซึ่งเขาควรจะไป ก็มิได้ขาดไป พระองค์ประทานพระวิญญาณให้สั่งสอนเขา และมิได้ทรงยับยั้งมานาของพระองค์เสียจากปากของเขาทั้งหลาย และประทานน้ำแก้กระหายของเขา พระองค์ทรงชุบเลี้ยงเขาทั้งหลายในถิ่นทุรกันดาร40 ปี และเขามิได้ขาดสิ่งใดเลยเสื้อผ้าของเขาไม่ขาดวิ่นและเท้าของเขามิได้บวม คุณผู้ฟังครับ เนหะมีมีชีวิตอยู่แล้วก็เขียนบันทึกในยุคหลังการเป็นเชลย ซึ่งเป็นช่วงที่อิสราเอลกำลังเดินทางกลับจากการตกเป็นเชลยในบาบิโลนถึง70 ปี เนหะมีเคยเป็นพนักงานเชิญถ้วยเสวยของพระราชา และขอให้พระราชาส่งตัวท่านเองไปเพื่อดูแลการสร้างกำแพงเยรูซาเล็มขึ้นมาใหม่ ในบทที่ 9 ประชาชนถูกเรียกให้สารภาพและคร่ำครวญเรื่องบาปของตนในฐานะชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ การทรงเรียกนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ธรรมบัญญัติของโมเสส ได้รับการยืนยันอีกครั้งในบทที่ 8 โดยธรรมบัญญัตินั้น คนเลวีและบรรดานักร้องได้กล่าวย้อนถึงบาปของชนชาตินี้นับตั้งแต่ที่บรรพบุรุษของพวกเขาเร่ร่อนในถิ่นทุรกันดาร และความล้มเหลวฝ่ายวิญญาณของพวกเขาที่นั่น และพวกเขาสรรเสริญพระเจ้า สำหรับพระเมตตาและพระกรุณาของพระองค์ ซึ่งพระเจ้าทรงหยิบยื่นสิ่งเหล่านั้นให้แก่เราด้วยเช่นกันนะครับ คุณผู้ฟังครับ คุณคิดถึงอะไรเป็นสิ่งแรกเมื่อได้ยินคำว่า property ซึ่งแปลว่าทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติความคิดของคุณอาจนึกถึงที่ดินผืนหนึ่ง แต่คุณควรต้องพิจารณาถึงคุณสมบัติหรือว่าลักษณะของคนแต่ละคนหรือของแต่ละชิ้นด้วย อย่างเช่น คุณสมบัติของไม้แต่ละชนิด จะให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับไม้ชนิดนั้นว่าเนื้อไม้เป็นอย่างไร มีแนวโน้มที่จะหดตัวมากหรือไม่ ทนน้ำได้หรือไม่ หรือกล่าวอีกอย่างว่า คุณจะใช้ประโยชน์จากไม้นี้ตามคุณสมบัติของมันได้หรือไม่ นะครับผมกับภรรยาไปที่คริสตจักรที่มีแนวทางแบบธรรมเนียมปฏิบัติทั่วไปนั่นก็คืออธิษฐานร่วมกันคุกเข่าอ่านพระคัมภีร์รับศีลมหาสนิท คำอธิษฐานหนึ่งที่เราอธิษฐานทุกวันอาทิตย์จะมีประโยคนี้นั่นก็คือ แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวกับผู้ซึ่งคุณสมบัติของพระองค์ คือทรงมีพระเมตตาเสมอ คือมีเมตตาไม่ใช่เพียงครั้งเดียวแต่เสมอไป คุณผู้ฟังครับ พระธรรมเนหมีในบทที่ 9 แสดงให้เห็นภาพของคนอิสราเอลที่มารวมตัวกันอดอาหารนุ่งห่มผ้ากระสอบและก็ทาเนื้อตัวด้วยขี้เถ้า พวกเขาสารภาพบาปของตนและบาปของบรรพบุรุษ พวกเขาสรรเสริญพระเจ้าสำหรับความอดทนของพระองค์ในประวัติศาสตร์ของอิสราเอล ซึ่งกล่าวว่า ด้วยพระกรุณาซับซ้อนของพระองค์ พระองค์ก็ไม่ได้ทรงละทิ้งเขาในถิ่นทุรกันดาร คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าจะทรงกำจัดพวกเขาหรือทอดทิ้งพวกเขาก็ได้ แต่พระองค์ไม่เคยทำเพราะอะไร เพราะนั่นไม่ใช่คุณสมบัติของพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระเมตตาและพระกรุณา คุณผู้ฟังครับ ในคำอธิษฐานสารภาพบาปของเรา ให้เราสรรเสริญ ทรัพย์สมบัติหรือว่าคุณสมบัติที่ไว้วางใจได้ของพระเจ้าด้วยนั่นคือพระเมตตาของพระองค์ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณนึกถึงคุณสมบัติด้านใดของพระเจ้าได้บ้าง และ คุณจะสรรเสริญพระองค์สำหรับคุณสมบัติเหล่านั้นอย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณองค์พระบิดาสำหรับคุณสมบัติของพระองค์ ซึ่งก็คือพระลักษณะของพระองค์ที่ทรงมีพระเมตตาอยู่เสมอตลอดไปเป็นนิจ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานพันธกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243 เว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 02 718 5166 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เห็นผู้คนมากมายที่รู้ว่าพระเยซู ทรงเป็นมากกว่าคนธรรมดา ตาบอดกลับหายดี โรคที่เคยเป็นพระองค์ทรงรักษาทรงเห็นคุณค่า ของคนทุกคน สอนถ้อยคำมากมายด้วยเอาใจใส่ ทรงเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ เปี่ยมด้วยพระปัญญา หาใครมาเทียบได้กับพระองค์ผู้นี้พระเยซู น่าเสียดายที่คนเหล่านั้น ไม่ยอมรับพระองค์แต่สำหรับฉัน จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่ สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด ยอมให้องค์พระบุตร รับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเรา จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขน สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ กลั้นน้ำตาไม่ไหวเมื่อทรงล้างเท้าให้ ฉันซาบซึ้งในความถ่อมใจ เปลี่ยนท่าทีข้างใน ฉันกลายเป็นคนใหม่โดยพระองค์ ผู้นี้พระเยซู น่าเสียดายที่คนเหล่านั้น ไม่ยอมรับ พระองค์แต่สำหรับฉัน จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่ สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด ยอมให้องค์พระบุตร รับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเรา จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขน สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ รักแม้ต้องยอมหยุด หายใจ